สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์บริการลำตะคลองนะครับ อำเภอ ลำตะคลองนะครับเป็น บริเวณนี้จะเป็นเขื่อนนะครับเขื่อนลำตะคลองอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งวิวสวยงามทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมมองไป จะเห็นวิวไปทางด้านโน้น ทางด้านโน้นจะเป็นไปทางปากช่องไปทางสระบุรีนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเขื่อนลำตะคองนะครับ แล้วตรงนี้ ก็จะเป็น สถานีรถไฟนะครับ ผมไม่รู้ว่าสถานีรถไฟอะไรจำชื่อไม่ได้นะครับ ทางด้านโน้น แล้วตรงทางด้านนี้เขาก็เจาะภูเขานะครับ คุณผู้ชมเจาะภูเขาทำ ทางรถไฟทางคู่นั่นเองนะครับ ทางนี้ก็ไปทางต้นเขื่อน ลำตะคองนะครับเขื่อนลำตะคลองนะครับ ลำตะคองหรือลำตะคลองนะครับน่าจะลำตะคองนะครับ อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับดูวิวนะครับก็ สวยงามเป็นธรรมชาติแล้วครับมีน้ำมีภูเขานะครับคุณผู้ชมครับที่นี่คือศูนย์บริการเขื่อน ลำตะคองนะครับอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ